ตายวันเสาร์เผาวันอังคารมันเป็นวันแข็งทั้งคู่ ซึ่งจริงๆมันเป็นความแสลงแล้วก็เป็นคำทางโบราณเข้ามาที่บอกว่าห้ามตัดผมวันพุธให้ตัดผมวันจันทร์จะเป็นมงคลอะไรเงี้ย ท่านจะถามได้ตัวผมนะฮะอันนี้ส่วนตัวนะเผาวันไหนก็ไหม้หมดนะครับขอโทษนะฮะนี่เรื่องจริงผมทำให้ได้หมดผมก็มีเคล็ดพิธีทำให้เขาสบายใจผมก็จะมีตุ๊กตาอะไรต่ออะไรทำคือผมเรียนมายังไงผมก็ทำอย่างนั้นแต่ว่าทำให้คนอยู่สบายใจย่อมดีที่สุด ถ้าโบราณบอกอย่างนี้เอาโบราณผมก็ทำตามโบราณมันมีแก้เคล็ดเอาทานเอาข้าวสารเอาตุ๊กตาเอาของอะไรมาแล้วก็มาไหว้มาทำพิธีแล้วเผาให้กับดวงวิญญาณนั้นๆจะได้ไม่เฮี้ยนไม่อะไร มันเป็นโดยบังเอิญว่าที่บอกว่าเสียชีวิตวันเสาร์แล้วเผาวันอังคารมันมีเหตุตลอด เพราะอะไรรู้ไหมใจมันไปจดจ่อคิดว่าอยู่ตรงไม่เหตุแล้วมันมีจริงๆ ไม่เกิดอุบัติเหตุกับรถคว่ำไม่รถคว่ำไม่รถชนไม่เอาอังคารไปลอยแบบเกิดอุบัติเหตุเรือคว่ำอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ ไม่ต้อง ตายวันเสาร์เผาวันอังคารหรอกเอาแค่ตั้งข้าวไหว้ศพเนี่ย ทางในธรรมแล้วเนี่ยไม่ต้องไหว้หรอกมันเป็นอาหารมดอาหารแมว อะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นภาระด้วยแต่ถ้าไม่มีพี่น้องอยู่สองคน อีกคนหนึ่งไปซื้อของตลาดอีกคนอยู่เนี่ยต้องมีหน้าที่ตั้งข้าวเนี่ยและอีกคนกลับมาถามว่าตั้งหรือยังเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่ตั้งทะเลาะกันนะ แต่ถ้าบอกตั้งแล้ว ทำให้ดีที่สุดในวันสุดท้ายนะเราต้องทำให้ดีที่สุด ก็รักกันสมัครสมานสามัคคีกันขอให้เป็นแนวทางเดียวกันมันเกิดความสามัคคีไงแต่ถ้าเกิดไม่ตั้งเฮ้ยไม่ได้ไปห้ามไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันได้ค่าทางใจมากกว่าผมอธิบายง่ายๆตายวันเสาร์เผาวันอังคารถ้าไม่ดีก็เลื่อนไปอีกวันก็ได้ถ้าคุณมีอาจพอก็สวดอีกคืนนึง ทำเป็น2เตียง3เตียงอะไรก็ได้หมด เอาความสบายใจของอยู่คนอยู่ไปที่ตั้งไปง่ายๆนะ มันก็ได้ความสามัคคีได้ความเป็นแนวทางเดียวกันนั่นเองครับ